ร่วมงานวันนี้นะคะก็เป็นเกี่ยวกับการเซิรเจอร์สคาเขา้าลุคซินดีค่ะเพราะตัวเองก็ได้ลองแล้วรู้สึกว่าผิวก็ดีขึ้นจริงๆค่ะเป็นยังไงบ้างเปกติจะม,มีปัญหาก็คือเรื่องผิวอาจจะแบบเราพออายูมากขึ้นการใช้ครีมรองพื้นบางทีอาจจะแบบใช้เวลานิดนึงแต่ว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันผลรวดเร็วดีค่ะก็มันเห็นชัดขึ้นตรงที่แบบใต้ตาเลยก็จะมีปัญหาเล็กนิดนึงมีแบบ ลืกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอลองตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าชีวิตประจำวันของเราไม่แต่งหน้าก็แต่งหน้ามันดีคุณค่ะใส่อะไรใช่่ได้เลย้า่้าส่แทบข้าีมันแทบวนดอยเลยขนาดนั้นอ๋อวนดอยมันหาวดอยมันไม่หนาวหรอมันร้อนมากค่ะพ้าะไม่หมายถึงว่าอากาศตอนเนี้ยค่ะที่ไฟนะคะก็คืออากาศร้อน ไปไปเที ar, ่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการไปครั้งแรกของจังหวัดเชียงรายก็รู้สึกว่าประทับใจจังหวัดนี้มากๆไม่เคยไปมาก่อนเลยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ไปเคยไปถ่ายละครแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ได้มีโอกาสได้ไปละครครับด้นที่คอนเซ็ปต์เซ็กซี่ไม่เปลี่ยนครับไปแต่ละที่ทุกอย่างก็ลุกเป็นไปเหมือนกันตลอดเลยนี่ก็เพราะว่าเราถ่ายช็อตที่ลง อ่างอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่วยผ้าแล้วเราก็เหมือนดับจริงๆแล้วอาบน้ำมันควรจะต้องแก้ผ้าด้วยเสื้อมันไม่ได้เพราะว่ามันมันเอาดออะไรเงี้ยเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำค่ะเราก็ตีฟอลอะไรเงี้ยถ่ายรูปสวยๆเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ไปถ่ายอะไรแบบนี้นานเหมือนกันเพราะว่าค่อนข้างที่จะหยุดหยุดการเที่ยวอันนี้ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวก็เลยเลยแบบว่าถ่ายรูปสวยๆ อันนี้คุณมีเรสโควเลน์ไปเลยไหมคะไม่มีไม่มีไม่มีค่ะมีเตีไปก็คือคิดอยู่แล้วว่าที่นี่มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเตรียมชุดเวนาไปชุดหนึ่งแค่นั้งส่เลือดใช่ไหมไม่มีไม่ใช่อาเยไม่ใช่ยาเลือดค่ะก็ไม่ได้ใ่ไปบ่อยช่วงนี้ก็คื่มเงียบอะไอย่างเงี้ยมันกดดันไหมครับเวลาเราลงแต่ละรูปอย่างเงี้ยทุกคน่ะต้องจับตามองเรื่องความเซ็ี่เราอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่เลยไม่กดดันเลยค่ะก็คือลงแบบสบายค่ะต้องกินคนอะไรก่อนไปเลยะ ไม่ได้ฟิตฝุ่ค่ะคลิปนี้มันมีภาพที่ยังไม่ได้ปล่อยในคลิปไม่มีนะอันนี้นะอันนี้นะแต่เถ้าเกิดเซ็กซี่กว่านี้ก็คงไม่ไม่ปล่อยละค่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนค่ะค่ะที่ีหลายคนก็อยากเปลี่ยนตากล้องใครไปตาข้องก็ถูกเพื่อนนะคะเพื่อนที่ไปทุกเหมือนทุกครั้งที่ไปนะคะจีจีไม่ได้มีตาล้องสกิดตัวน เพื่อนที่ไปอะไรเงี้ยขอเขาถ่ายให้อะไรเขาถ่ายสวยทุกรูปเลยนะครับไม่จริงเลยคือเราจะรู้มุมแล้วเราก็จะบอกเพื่อนว่าให้ถ่ายมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเป็นเนี่ยคไปกี่รูปอะคะตามช็อตที่เห็นเลยอะค่ะก็คือไม่ไม่เยอะมากเพราะว่าทุกคนแบบถ่ายไวเะค่ะแล้วก็เลือกเลยค่ะเลือกเลยกดจิ้มจิ้มเอารูปไหนเลยค่ะแล้วที่เหลือที่ไม่เอาคือ เป็นบังคัเซลฟี่เองบ้างไหมครับแบ<า>บอะไรอย่างเงี้ยถูกใจกับมุมตัวเองไหมครับเวลาเราเซลฟี่มีไหมหรือว่าเราตั้งท้องถ่า,บบายเองมอบีบ้างไหมมีแบบเล่นติ๊กตอกถ่ายเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เป็นคลิปวิดีโอมากกว่ามาก,กับทักเองใช่ไหมครับที่มีขออนุญาตถามถึงเรื่องลูกสาวหน่อยครับบ้านเดอะเฟรนเจซี่ค่ะเป็นไงบ้างครับเห็นพัฒนาการน้อง ก็แอบเชียร์น้องอยู่ทางอินสตาแกันนะคะก็คือก็คอยให้กุญชัจผ่านอินสตาแกรมมากกว่าค่ะแล้วก็เคยเจอกันงานร้องขับกระแพงก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเป็นประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าก็แอบดูอยู่แล้วก็ลุ้นอยากให้น้องแบบได้เป็นได้เป็นดิสไนเนอร์เห็นก็ใช่ใช่ครับเห็นเปลี่ยนไปทางรางกายเปลี่ยนแปลงนังเยอะไหมก็มีควาโตขึ้นสวยขึ้นช้าขึ้นสตรองขึ้นแต่ที่แรกคือสวยขึ้นแบบเยอะมากๆ ใจก็คิดว่าถึงงมง้างครับเอ้ยหวังว่าค่ะเชียร์เชียร์คนอื่นบ้างไหมครับหรือว่าเชียร์น้องคือไม่ได้ไม่ได้จนะงนะคือตามความจริงเราก็มีแบบดูคนอื่นด้วยแล้วก็พยายามดูว่าคนไหนที่จะเป็นผู้แ่งกับน้องค่ะแต่ว่าก็แบบว่าก็จริงๆก็เชียร์ขอให้ขอให้ได้คนที่ดีที่สุดเพื่อไปประกวดเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ปีที่ยู่สาวเข้าแล้วค่ะแอบสนใจไหมครับตอนที่ไปเจอที่ร้องข้าวบำแพ็เพราะว่าเขามาเป็นเกตเชียร์แเชียกับพิธินาโดยเชื่อมาใช่แล้วเห็นเขาทังนั้นคือรู้สึกเขาแบบออร่าขึ้นมากสวยมากแต่จำเสียงน้องได้ไหมหรือว่าจำไม่ได้เซอร์ไพรส์เหมือนกันแต่ว่ารู้ว่าน้องร้องเพลงเป็นแล้วค่ะร้องเพลงเพรอยู่แล้วค่ะสวยสวยค่ะใส่ชุดเซียมเูวานแหววความรักมีบ้างไหมครับคอยย่างขาวเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านคออนุญาตถามเรื่อยเรื่อยค่ะคุยค่ะ ไม่เปิดตัวเปิดตัวเหมือนเดิมได้ครับที่บอกว่าหมอดูทักใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดบอกไปแล้วนี่ป่านนี้คงเริมไปแล้วอาจจะไม่มีคนคุยแล้วใช่ไหมคะตแต่ว่าก็คือแบบให้มันมค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าก็มีคนคุยเ,ยเขามีบอกไหมครับว่าเฮ้ยจะต้องเปิดตัวมากไหมนะหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เลยแล้วแต่เราลยค่ะแล้วแต่เราอันนี้ทุกคนก็จะไม่สามารถได้รับรู้เลยใช่ไหมครับไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า เพราะว่าพอเป็นเรื่องนี้ปุ๊บนะพอมันยิ่งคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งแบบมันวาคคุณดีวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้เห็นอีกทีหนึ่งตอนที่ชอบกอดกันมากว่าไม่เห็นอีกทีตอนแต่งงานเลยแต่งบ่่อยไมรู้บกวนแต่งไหมครับไม่แน่ใจเหมือนกันขอให้ขอให้ความรักว่าเป็นวันดีกว่าใช่ไหมครับโอเคค่ะที่เป็นความสุขค่ะร่น บอกว่าควรจะปิดเลยไม่เปิดเลยดีกว่าปิดทาวเวอร์เลยบอกว่าไม่ควรพูดอะค่ะเพราะวคนเหมือนแบบมันเป็นดวงที่เหมือนแบบยิ่งคู่ก็ยิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่หมายถึงว่าพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่ทําให้ต้องทะเลาะกันแตกต่างกันเหมือนคู่ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่คิดว่าแบบให้มันนิมเยียดดีกว่าเเออ้นววลลาาางโต่ยบบบแไปมาไม่มีใครจำนีได้แน่นอนแปดล่างฟ้าก้าฟ้าฟ้าฟ้า จริงจริงขนาดนั้นเลยเหรอแบบย้อนกลับไปยุคนั้นเลยเหรไม่เพราะว่ายุคนี้มันเหมือนแบบเออเราแต่งตัวยังไงก็ได้อ่ะก็เราไม่ได้เป็นคนที่แต่งตัวที่แบบออกจากบ้านหรือจุดไเป็นไปไม่ได้แต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนิ่งๆๆก็เป็นคนปกติทั่วไปแล้วเราก็ไม่อยากให้คนแบบอุ้ยนี่นักกีฬืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่ได้ถึงขนานั้นนะตัวขนาดนั้นไม่ไม่ไม่ค่ะคือเาสมัยก่อนที่มีตัวประกันนี้อะไรอย่างเงี้ยไปไ จริงๆเพื่อนในแกงก็เลี้ยงพวกปานนั่นแหละหล่อเล่นรอเล่นแม่ก็แต่งแม่ก็ไปเพราะว่าเราจะแบบไม่ได้แต่งหน้ามากเลยเราก็ต้องระวังเรื่องโควิดด้วยมีกระซิบขาวออกมาครับไม่ชอบคุยมานานหรือยังไม่บอกละแก่พูดไม่ได้แต่เพื่อนในแกงก็คือกันยู่พาไปบ้าง คือเราไม่ได้ไม่ได้แบบเปิดตัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกันคุยกันเพื่อน,น,านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาถ้าเกิดมันมีอะไรขึ้นมาหรือว่าเวลาที่แบบเราไม่รู้หรอกว่าครตอนนี้แล้วมันจะไปเลิกต่อ,ตอไปห,หรือมันจะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากเป็นข่าวอะไรพวกนี้อยู่แล้วค่ะเอนาแบบสบายใจนะเอาแบบสบาย,ยใจด้วยกันนะครับสวัสดีครับ